เดิมทีเนี่ยมันเป็นแผ่นขาวทั้งแผ่น แต่พอช่วงสองสัปดาห์เนี่ยกลับมีจุดดำเข้ามา คือ ดรสุรพลน่ะ นะเป็นเกตนะครับ ท่านก็ไปหาปลาหมอคางดำ แล้วก็ไม่กล้ากินหรอกทีแรกนะ ก็ แกเอาไปให้เรื่อยก็แกงส้มปรากฏว่ากินแล้ว
หรือว่า
รู้สึกว่าอร่อยดี
นี้ไปนะ
นะครับถ้าเราทำเนื้อเดิม ผมเองก็ไม่ไม่มั่นใจว่าไอ้กินคางดำมาสามสองสามอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวกันหรือเปล่า เกี่ยวกับ กินหมอคางดำหรือเปล่าที่มันทำให้ให้ เนื้อเนี่ยมันกลับเข้ามาก็เลยในเมื่อว่าราชบุรีไม่มีก็เลยก็มาหาซื้อที่สมุทรสงครามเขาจะหายขึ้น นะครับตอนนี้ก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าจะหายหรือไม่หายแต่ว่า จุดมันเริ่มกลับมา หมออธิบายกิน ผักห้าสี แต่ว่ากินมาบ่อยมากกิน แต่จะจริงไม่จริงก็ไม่รู้แหละว่ามันเริ่มเป็นจุดดำๆออกมาเพื่อเพื่อเขาเรียกด่างขาวนี่แหละ ก็ก็อยากจะมากินเพิ่มว่าดูที่ว่ามันจะดีขึ้นไหมคือคือแต่ก่อนนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นแผ่นขาวๆหมดเลยนะ แล้วก็มันจะเห็น ที่ผิดปกติเมื่อสองอาทิตย์เนี่ยก็คือมันจะกลับดำๆเหมือนกับ เหมือนเดิมใช่ไหมมันกะมีดำๆมาจุดดำๆมา อันนี้ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดิมทีเนี่ยมันเป็นแผ่นขาวทั้งแผ่น
อืม
แต่พอช่วงสองสัปดาห์เนี่ยกลับมีจุดดำเข้ามา
ตรงกลางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงกลางนะครับแล้วแล้วแล้วเนื้อเนี่ยมันเริ่มปิดนะมันปิดอย่างเงี้ย
อืม
ก็หมอเขาแนะนำว่าให้คุณกิน ผักห้าสี ผักห้าสีก็ที่เป็นสีต่างๆอ่ะเช่นว่า
คือ
เดิมทีตรงเนี้ยมันเป็นแผ่น
เลือก ดวงขาวๆเลย
อ่าดวงขาวเลยนะฮะเป็นแผ่นแล้วก็
แล้ว
มันเพิ่งจะผิดปกติเมื่อประมาณสักอาทิตย์เอ่อสองสามวันเนี้ยมันก็เริ่มเริ่มสมานครับ ถ้ามันลามไปมากลามไปมากเนี่ยเราก็จะคอยสังเกตเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับ อันเนี้ยแต่ก่อนมันเป็นแผ่นนี่มันเริ่มสมานเข้ามาเห็นป่ะ
อืม
เออ
ในระยะเวลาแค่สองอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
สองอาทิตย์เอ่อผมกินประมาณสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์ จากราชบุรีครับ
มาทำอะไรเนี่ย
ก็ จะมาเอาปลาคางดำไปไปทำอาหาร
ทำไมมาไกลอ่ะ
ก็ทีแรกอ่ะ เอ่ออยู่ราชบุรีก็มีคนก็หาปลาเอาไปให้อ่ะนะ อ่าคือ ดรสุรพลน่ะ นะเป็นคนที่รู้จักกันท่านสุรพล สิงเกตนะครับ ท่านก็ไปหาปลาหมอคางดำ แล้วก็เอาไปให้ผมกินที่บ้านนะครับพอเอาไปกินก็ผมก็ไม่กล้ากินหรอกทีแรกอะนะ ก็ แกเอาไปให้เรื่อยก็เลยทำเป็นอ่า ปลานิลทอด แล้วก็เอาไปแกงส้มปรากฏว่ากินแล้วรู้สึกว่าอร่อยดี นะครับถ้าเราทำเองนะอร่อยดี แต่พอกินไปกินมาเนี่ย ก็ ท่านบอกว่ากินแล้วเนี่ยมันมีโอเมก้าสูงไอ้คำว่าโอเมกงโอเมก้าเนี่ยผมก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันคืออะไรนะ ทีนี้ผมเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือเป็นเป็นโรค ด่างขาว นะเนี่ยประมาณว่าผมเป็นโรคด่างขาวใช่ไหมครับ เนี่ยด่างขาวเยอะเลยเนี่ย นะครับทีนี้ แกเอาไปให้โดยว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า กินไปแล้วมันมีอะไรบ้างแต่ปรากฏว่า ผมเป็นด่างขาวมาเนี่ยประมาณสักสิบปีได้แล้วจะสังเกตทุกวันไอ้โรคด่างขาวผมเนี่ยว่ามันมันลามไปเยอะแค่ไหนเนี่ยที่คอก็ยังเป็นเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับก็ที่คอก็เป็น พอกินไปประมาณสักสองอาทิตย์ ก็เราก็สังเกตเราอยู่เรื่อยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมันมันเหมือนกับว่าแบบเนี่ยฮะสังเกตตรงนี้ฮะตรงนี้ครับเดิมมันเป็นแผ่นนะฮะเป็นแผ่นขาวๆเลยอะ แต่พออยู่ๆปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนว่า สีดำมันเกิดขึ้นแล้วก็คือเหมือนว่า มัน เนื้อมันมันมันจะกลับมาแบบเนื้อเดิม ผมเองก็ไม่ไม่มั่นใจว่าไอ้กินคางดำมาสามสองสามอาทิตย์เนี่ยที่เขาเอาไปให้ผมเนี่ย มันเกี่ยวกันหรือเปล่า เกี่ยวกับ กินหมอคางดำหรือเปล่าที่มันทำให้ให้ เนื้อเนี่ยมันกลับเข้ามา ตอนนี้ก็ต้องเอาไปวิจัยดูกันเองนะแต่ผมก็ไม่รู้ผมก็เลยในเมื่อว่าราชบุรีไม่มีก็เลยก็มาหาซื้อที่สมุทรสงครามนะครับก็บอกว่าบ้านผู้ใหญ่มีใช่ไหมครับก็เลยจะมาขอซื้อเพื่อจะเอาไปแล่เนื้อแล้วก็เอาไปทำอาหารกิน เผื่อว่าเขาจะหายขึ้น นะครับตอนนี้ก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าจะหายหรือไม่หายแต่การสังเกตมาสิบกว่าปีเนี่ยมันก็เริ่มเห็นเห็นผลว่า จุดมันเริ่มกลับมา
โรคโรคด่างขาวมันก็เป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะครับมันเป็นจากความผิดปกติของเม็ดสีที่ชื่อว่าเมลาโทนิน หรือว่าเมลาโนไซต์อะไรเนี่ยครับมันผิดปกตินะครับมันก็จะเป็น อ่าเป็นวงวงเป็นด่างขาวๆตามผิวหนังตามแขนขาบางทีก็เป็นที่หน้าเป็นตามตัวบางคนก็เป็นทั่วตัวนะครับที่สำคัญมันก็ต้องแยกกับแยกกับโรคกลากเกลื้อนเชื้อรานะครับเพราะส่วนใหญ่ด่างขาวมันก็จะ ไม่มีขอบเขตชัดเจน กลากเกลื้อนเชื้อราเนี่ยมักมักจะมีขอบเขต ขอบเขตความนูนของมันนั้นนะครับเวลาเราใช้มือสัมผัสจับดูครับการรักษาการรักษา ด่างขาวเนี่ยมันก็เบื้องต้นก็จะใช้ยาทานะครับแล้วบางทีที่คณะแพทย์ก็ใช้ ใช้แบบเป็นรังสีเหมือนใช้ ยู วี เพื่อรักษาบางกรณีก็มีการผ่าตัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ต้องดูรายละเอียดต่อไปเพราะจริงสาเหตุมันมักจะไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอยู่ดีไอตัวเม็ดสีมันก็ทำงานผิดปกตินะครับมันก็เกิดเป็นปื้นๆขาวๆเป็นวงเป็นเป็นผิวหนังที่สีมันขาวผิดปกติไปครับก็การกินปลาหมอคางดำแล้วดีขึ้นคงไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นไปได้ว่าจากความเชื่อหรือว่าเขาอาจจะคือไอ้ถ้าคิดว่าถ้าปลาหมอคางดำมันมันก็เป็นปลานะครับเป็นปลาเนี่ยอาหารปลาส่วนใหญ่อาหารมันก็ก็คือคนที่กินก็จะได้รับโปรตีนนะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่บ้างก็คือโปรตีนทั้งหลายมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับการสร้างภูมิต้านทานหรือว่าเหมือนตอนที่เราเรียนตอนเด็กว่าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันคงจะยืนยันไม่ได้หรือว่าคงจะเป็นความเชื่อ ของชาวบ้านนะครับแต่ว่า ก็ดีไปอย่างก็ช่วยกันกินเพราะเห็นเห็นว่าปลาหมอคางดำเนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่อร่อยกินไม่ได้แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยก็มีคนบอกว่ารสชาติดีขึ้นทำอาหารได้ไปกินได้ก็คงจะมีประโยชน์ไปก็ช่วยกันกินนะครับเพื่อจะได้ กำจัดมันนะครับแต่ว่าส่วนเรื่องของการรักษานี้ถ้าทำตามทางการแพทย์ก็คงจะเป็นการใช้ยารักษาหรือว่าการใช้รังสีนะครับหรือว่าเราก็ออกกำลังกายเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงซึ่งก็เป็นการรักษาทั่วๆไปก็ก็ดีเหมือนกันครับเป็นผลประโยชน์ร่วมกันครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ